สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เกมหนึ่งนะที่เราต้องไขปริศนาให้เรือออกนะเดี๋ยวผมไปเริ่มในมาดูในเกมนะครับเกมนี้เป็นเกมง่ายๆครับเห็นเรือคันนี้ไหมครับคุณต้องให้เรือคันนี้นะครับเข้าไปในเส้นชัยให้ได้ครับเกมนี้เล่นง่ายมากเลย ก็แค่เอาเรือที่มัน ขวางเนี่ยออกไปให้หมด แล้วก็เข้าเส้นชัยได้ครับ ก็ เรือมันก็จะเดินหน้าถอยหลังได้อย่างเดียวนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ นะ ก็ ออกไปแค่นี้ง่ายๆ เราชนเรือพวกเนี้ยเรือเราจะยุบด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่าชน เนี่ยเดี๋ยวผมชนเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมเรือเราจะยุบ เพราะฉะนั้นอย่าชน เรือพวกนี้ก็ห้ามชนไอ้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมชนให้ดู เอาทำไมเลือดไม่ยุบอ๋อด่านยากๆนะครับถ้าเป็นด่านยากๆเราห้ามชนนะเรือพวกเนี้ยห้ามชนกำแพง อันนี้ยังเลเวลง่ายๆอยู่มันก็เลยชนได้ แล้วก็ขี่เรือออกมา ง่ายแบบนี้นะ เริ่ม นะ ง่ายๆแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ออกไปเลย เกมนี้ก็เล่นง่ายมากครับทุกคนก็เป็นเกมที่เรานะครับแก้ puzzle ง่ายๆนะครับแล้วก็ขี่เรือออกไปแค่นั้นแหละ โอเคก็เล่นประมาณเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเล่นด่านยากๆเลยเกมนี้นะครับสามารถข้ามด่านได้นะครับ กดออกเดี๋ยวเข้าเกมใหม่เรามาเล่นที่เลเวล16นะครับก็ข้ามมาเลยนะครับก็มันสามารถข้ามได้เราก็ข้ามไปเลยนะครับอันนี้เท่าที่ผมเคยลองมานะ เขาห้ามชนไอหินอันเนี้ยห้ามชนนะหินทุกอันเลยห้ามชนแล้วก็กำแพงนะครับก็ห้ามชน ก็ ต้องใช้พื้นที่อย่างจำกัดนะครับก็ ระวังอุ๊ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงไปชน ห้ามชนกำแพงไอ้ตรงนี้ เรือน่าจะชนกันเองได้ โอเคผ่านละก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าผมต้องเล่นตั้งแต่เลเวลแรก เลเวล16อ่ะมันก็จะใช้เวลานานเพราะฉะนั้นผมก็จะเจ็บคอแล้วพอผมเจ็บคอปุ๊บผมก็จะเจ็บคอเพราะฉะนั้นผมก็เลยข้ามดีกว่าเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับเกมนี้ก็ไปหาโหลดเล่นกันได้ครับเป็นเกมที่พักผ่อนสมองได้ดีแล้วก็เป็นเกมที่สนุกพอใช้ได้ครับก็ อะไรวะเนี่ยมารีวิวเกมหรือไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ